สวัสดีค่ะ พี่น้องพบกับเจซังพารวยเช่นเคยนะคะ สวัสดี เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ทุกทุกคนนะคะ พี่น้องคะขอบคุณทุกการรับชมนะคะ ขอบคุณหลายๆค่ะ วันนี้เจจะพามาคำนวณแนวทางหวยไซง่อนวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน หกสี่ นะคะ ก่อนคำนวณนะคะคำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะ ก่อนคำนวณวันที่ ยี่สิบ เนาะพี่น้องเนาะ ไปดูวันที่ สิบเก้า ก่อนนะคะ แตกบ่เนาะเนาะค่ะเนาะ วันที่ สิบเก้า นะคะ พี่น้องจะให้เด่นปกติ เจ็ด และ หก นะคะ เด่น เอ่อ เจ็ด และ หก นะคะ บนมา หนึ่ง ห้า หก นะคะ พี่น้อง ล่าง เจ็ด สอง นะคะ เด่น vip นะคะ จะให้ สาม และ สอง เนาะพี่น้องเนาะ บนมา แปด แปด สี่ ล่าง หก เจ็ด นะคะ เด่นปกตินะคะ เข้าทั้ง เจ็ด และ หก เนาะพี่น้องเนาะ เด่น vip ไม่เข้านะคะ หก เจ็ด มาเข่าของ มาเข่าล่างค่ะพี่น้อง <laughs> เด่นรวมวันนี้ไม่เข้าสักตัวนะคะ สาม และ เก้า ไม่เข้าเนาะพี่น้องเนาะ สถิติมีเข้ามีหลุดทุกวันนะคะ พี่น้องคะ บ่ว่ากันเนาะค่ะเนาะ ค่ะพี่น้องมาดูของวันที่ ยี่สิบ ด้วยกันนะคะ ยี่สิบ พฤศจิกายนนะคะ เจ๊ก็จะเอาผลการออกรางวัล สิบเก้า พฤศจิกา หกสี่ สาม ตัวบนมานะคะ พี่น้องปกติและ vip เนาะค่ะเนาะ ปกติ หนึ่ง ห้า หก vip แปด แปด สี่ นะคะ หนึ่ง บวก ห้า บวก หก บวก แปด บวก แปด บวก สี่ นะคะ พี่น้อง ได้ สามสิบสอง ค่ะ สามสิบสอง ลบ หนึ่ง เหลือ สามสิบเอ็ด นะคะ บวก หนึ่ง ได้ สามสิบสาม เนาะพี่น้องเนาะ ใจจะจับ สอง ตัวเหมือนเดิม หนึ่ง หนึ่ง ถึง หนึ่ง เก้า นะคะ หนึ่ง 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 สอง หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้า สอง หนึ่ง ถึง สอง เก้า สอง หนึ่ง สอง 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 สาม สอง สี่ สอง ห้า สอง หก สอง เจ็ด สอง แปด สอง เก้า สาม หนึ่ง ถึง สาม เก้า นะคะ สาม หนึ่ง สาม สอง สาม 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 สี่ สาม ห้า สาม หก สาม เจ็ด สาม แปด สาม เก้า เนาะค่ะพี่น้องคะ หนึ่ง หนึ่ง ถึง หนึ่ง เก้า นะคะ ใจมัก หนึ่ง สอง ค่ะพี่น้อง หนึ่ง เก้า นะคะ แล้วก็ หนึ่ง ห้า นะคะพี่น้อง สาม หนึ่ง สอง หนึ่ง ถึง สอง เก้า นะคะ ใจมัก สอง สาม สองสี่ สองเจ็ด แล้วก็สองเก้านะคะ สามหนึ่งถึงสามเก้าเนาะพี่น้องจะมักสามสอง กับสามเจ็ดนะคะ ค่ะพี่น้องคะดูตัวเด่นก่อนนะคะ ก่อนตัดสินใจนะคะ เด่นปกติวันนี้นะคะ อยู่ที่หนึ่งและศูนย์ค่ะพี่น้องคะ เด่น vip นะคะ อยู่ที่เก้าและแปดนะคะพี่น้อง เด่นรวมนะคะ เด่นรวมทุกรอบนะคะ วันนี้อยู่ที่ แปดมาแปดตัวเดียวค่ะพี่น้องแปดวิ่งเดียวนะคะ วันนี้นะคะของ ไซง่อนนะคะ ค่ะพี่น้องคะก่อนจบคลิปนะคะ ฝากไว้เหมือนเดิมนะคะ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะ ค่ะพี่น้องคะคลิปนี้เจกเสียวไว้ซ้ำนี่เนาะค่ะเนาะขอบคุณทุกการรับชมนะคะ ทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ทุกกำลังใจที่มอบให้เนาะค่ะพี่น้องคะ ขอบคุณหลายๆค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะพี่น้องคะ โชคๆมันๆลำๆรวยๆสวัสดีค่ะ